สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งกดเลื่อนไปไหนนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินของอร่อยอีกแล้ว ใครสายพิซซ่าต้องไม่พลาดนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ดิฉันหนิงนะคะจะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่พิซซ่านะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท กินกี่หน้าก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรากลัวเราก็เลยกินแค่แบบบางนะคะ ไปชมกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ และเราก็มาเจอโปรโมชั่นแจมๆ คือกินพิซซ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คือเป็นโปรที่กินแต่พิซซ่าเท่านั้นนะคะ ทุกคน แล้วจะได้แค่สี่หน้าเท่านั้น บอกไว้ก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิป ไม่มีดราม่งดราม่านะคะ ซึ่งเราก็คิดละว่าเรามากันแค่สองคน ก็ตกอยู่คนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เราจะกินแบบเบาๆ คือไม่กินแป้งหนาแน่นอน คือเป็นคนกินพิซซ่าไม่เก่งนะคะ คือถ้าชิ้นหนาเนี่ยกินชิ้นสองชิ้นคืออิ่มแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็เลยจะมา challenge ตัวเองด้วยการกินพิซซ่าแป้งบางนะคะ ดูว่าวันนี้เราจะได้กี่หน้ากี่ถาดกินสองคนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มไหมนะคะทุกคนไปดูกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็สั่งมาแล้วสองถาดคือสองหน้านี้นะคะทุกคน คือเถียงกันที่เคาน์เตอร์จะกินหน้าอะไรกันดีนะคะ ก็เลยต่างคนต่างก็เลือกไม่เหมือนกัน เราก็เลยอ่ะฮับฮับคนละหน้าละกัน ถ้าหากว่ากินสองถาดเนี้ยแล้วไหวอ่ะ เราจะต่อด้วยถาดที่สามกับถาดที่สี่นะคะ มาดูกันว่าเราจะรอดไหมคะ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นฮาวายเอียนนะคะ มีสับปะรดด้วย ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะ ก็จะมีชีสสับปะรดแล้วก็แฮมอยู่ข้างหน้า เป็นถาดมาประมาณนี้ เราขอบอกไว้เลยว่าเราไม่ค่อยสู้สักเท่าไหร่นะ แต่ก็อยากจะมาทำ challenge ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าพิซซ่าแบบบุฟเฟ่นั้นมันจะคุ้มไหม ถ้าหากว่าเพื่อนๆดูคลิปหนิงแล้วไม่คุ้มก็ไม่ไม่ตามนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้เยอะกว่าไอ้หนิงมันอีก ไปจัดกันเลยนะคะทุกคน อันเนี้ยสองถาดแรกของเรา นี่อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ หน้าตาก็จะ feel ประมาณนี้ อีกอันเป็นไส้กรอกกับสับปะรด อีกอันนึงเป็นแฮมกับสับปะรด มาสู้กันนะว่าอันไหนดี อันไหนชอบนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนคนไหนชอบหน้าไหนพิมพ์บอกกันด้วยนะคะทุกคน คือถาดก็จะเป็นน่าจะเป็นไซส์ถาดกลางนะคะ ถาดหนึ่งมีหกชิ้นนะคะทุกคน นี่เป็นยังไง มีบึ้นมอเตอร์ไซค์กันด้วยนะ ต้องขออภัย นี่ สองถาดแรกเราก็โม่กันเต็มที่ และตอนนี้นะคะ ก็เหลืออีกไม่กี่ชิ้นแล้วสำหรับสองถาดแรกนะคะ ถาดนี้เหลือสามชิ้น อ่ะ เหลือสองชิ้นแล้วนะคะ เราค่อยๆกินกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ไวเหมือนตัดต่อไหมคะ ผ่านเวลามาสักพักหนึ่งนะคะทุกคน เราก็เริ่มทยอยกินใกล้จะหมดแล้วนะคะ สำหรับสองถาดแรก ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จและถาดที่สามก็มา อันนี้เป็นถาดหน้าชีสนะคะทุกคน น่ากินไหมเอ่ย ถาดที่สามก็มาแล้วเธอ แล้วเราก็จะโม่กันต่อไป มาลุ้นกัน ว่า จะได้ถาดที่สี่ไหมนะคะทุกคน นี่ เป็นยังไง ชีสเน้นๆนะคะ ยิ่งกินตอนร้อนๆคือฟินนะคะ และถาดที่สามของเรานั้น ก็ใกล้จะหมดเหลืออีกสามชิ้น และถาดที่สี่ก็ตามมา เป็นยังไง อันนี้เป็นอะไรอะ เขาเรียกว่าเปป เรียกไม่ถูกอะ มันเป็นเหมือน อ่า แฮมกับชีสนะทุกคน คือเป็นคนกินพิซซ่าไม่เก่งแล้วไม่ค่อยถนัดด้วย จำหน้าก็ไม่ได้ ต้องขออภัยทุกคนด้วย มาสี่หน้าแล้วนะ เออ เรายังกินต่อไปเรื่อยๆนะ คือแบบประมาณว่า <laughs> ถ้าถาด บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าเป็นคนกินพิซซ่าไม่เก่งนะคะ เราก็เลยลองกินแบบ แบบบางดูนะคะ ปรากฏว่ากินได้เยอะขึ้นนะคะ แต่ก็คนเดียวก็คงไม่ไหว ดีที่มี แฟนมาช่วยกินนะ คือ ตายแน่ๆ กินไปกินมาคือกินคนเดียว เกือบสิบชิ้นนะคะทุกคน บ้าบอไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราเริ่ม เริ่มตั้งหน้าตั้งตากินกันแล้วนะคะ คือโปรโมชั่นเนี้ยเป็นโปรโมชั่น อ่า ระยะสั้นๆนะคะทุกคน จำไม่ได้ว่าหมดเขตเมื่อไหร่ ลองไปดูตาม ร้านพิซซ่าที่อยู่ในพวกโลตัส บิ๊กซี อะไรเงี้ย เขาจะมีโปรอะไรพวกนี้มาเรื่อยๆนะคะทุกคน ซึ่งเป็นโปรที่ ต้องทานช่วงวันเวลา ที่เขากำหนดด้วยนะ แต่คือไม่กำหนด ระยะเวลาในการกินนะ เขาจะชอบทำโปรวันธรรมดานะคะทุกคน เพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่น่าจะ คนว่างเยอะ ว่างมากินเยอะ เขาก็คงกลัวคนจะมาถล่มอะนะ เออ เราก็ลองมาทานกิน มื้อเที่ยงในเวลาสั้นๆของเรานะคะทุกคน และเราก็ทำได้ตามนี้ เพราะว่าถ้าจะกินเยอะกว่านี้ต้องมีเวลามากขึ้นนะคะทุกคน ค่อยๆกิน ค่อยๆละเมียดไป อันนี้เรารีบยัดนะ ก็เลยจะได้แค่ประมาณสี่ถาดเท่านี้นะทุกคน ตอนนี้เรากำลังพยายามทำถาดสุดท้ายให้หมดเกลี้ยงอยู่นะคะ ก็ค่อยๆทยอยไป ก็เหลืออีกประมาณ สามสี่ ชิ้นละ ณ ตอนนี้นะคะ ทุกคนให้กำลังใจเราด้วยนะ เรากำลังพยายามที่จะทำ challenge นี้ให้สำเร็จ เราจะกินไม่เหลือนะคะ เราตั้งใจไว้แล้ว จากคนที่กินพิซซ่าชิ้นสองชิ้นแล้วอิ่มนะคะ วันนี้เราจะทำให้ได้นะคะทุกคน คือถาดหนึ่งมันมีหกชิ้นเนาะ สองถาดก็สิบสองชิ้นละ สี่ถาด ยี่สิบสี่ชิ้น เรากินไปประมาณ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะทุกคน อันนี้คือสปอยตั้งแต่กลางคลิปไปเลยว่า เรา หมดไปเท่าไหร่นะคะทุกคน กินไปเป็นสิบชิ้นอะจากคนที่กินชิ้นสองชิ้นแล้วอิ่มอะ คือบ้าบอไปแล้ว ไม่เคยกินพิซซ่าได้เยอะอะไรขนาดนี้นะคะทุกคน คือบางคนอาจจะชอบแบบนุ่มกรอบหนาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่หนิงอะชอบกินแบบบาง รู้สึกว่ามันกินง่ายกว่า แต่ปกติถ้ามีใครสั่งแบบนุ่มมาเราก็กินนะ เราก็ไม่ปฏิเสธ แต่เราจะกิน จะไม่ใช่กินแค่หน้า เราจะกินทั้งแป้งทั้งหมดเลย เออ ไม่รู้ว่าเป็นคนชอบกินแป้งหรือเปล่า แต่ก็นานๆกินทีนะทุกคน แต่ถ้าทำแบบเนี้ย ถ้าจะกินเยอะขนาดเนี้ย ต้องขอบายเลย แป้งหนา เราต้องกินแบบบางเท่านั้นนะทุกคน ถึงจะรอดนะ แล้ววันนี้เราจะรอดไหมทุกคน ยี่สิบสี่ ชิ้นสองคนก็คือต้องทหารกันเป๊ะๆก็คือคนละสิบสองชิ้นอะ สองถาด คนละสองถาด แต่ดูทรงละ เราต้องพึ่งพา คนที่ เราพามาด้วย ให้เขาได้ช่วยเรานะคะ เพราะว่าเราก็คงจะ สิบสอง ชิ้นไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตนะคะทุกคน คือมันเยอะมากๆเลยนะ เหลือสองชิ้นสุดท้ายแล้วนะทุกคน มาลุ้นกัน ว่าเราจะทำสำเร็จไหม เราจะสู้ไหม เราจะรอดไหม หรือยังไง สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาบอกโปรดีๆ บอกโปรเด็ดๆให้กับทุกคนนะคะ เพราะว่า ใกล้จะปลายปีแล้วอะ มีร้านค้าที่ทำโปรออกมาแบบ ผู้ ผู้บริโภคนี่คือ ยิ้มอะ คือแบบ มีความสุข รีดเนื้อเราจริงๆเลยนะ ใครว่าเศรษฐกิจไม่ดี เขาก็พยายามทำโปรโมชั่นมากระตุ้นให้คนออกมาทานนะ หมดไปแล้ว หมดไปแล้วสามถาดนะคะทุกคน อันนั้นถาดที่สาม ถาดที่หนึ่งกับถาดที่สอง พนักงานเอาไปเก็บแล้ว อันนี้ถาดสุดท้ายของเรา เหลือสองชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน คือเขาก็มีโปรโมชั่นไม่ว่าจะพวกชาบูพิซซ่า อ่า ร้านอาหารในห้างนอกห้างต่างๆ เขาก็ทำโปรโมชั่นมาแข่งขันกันแบบสุดฤทธิ์เหมือนกันนะทุกคน คือแบบ พยายามให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยกัน เพื่อที่จะเอามากระตุ้นเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็ดีนะ มีโอกาสที่ทำให้เราได้กินของอะไรที่แปลกๆใหม่ๆ อยู่ในปริมาณที่เราอยากกินอะไรเงี้ย แต่เราก็กินพอเหมาะเนาะ ถ้ากินไม่พอเหมาะนี่คือ น้ำหนักขึ้นแล้วนะ ตอนเนี้ย อืม เราก็กิน นานๆกินทีอะ คราวก่อนเราก็ไปทำคลิป เอ็ม เค ใช่ไหม แบบชาบู เอ็ม เค อะไรเงี้ย ก็ฟินนะ เออ นานๆได้กินทีอะไรเงี้ย ปกติไปกินนะ ก็หมดไปเป็นพันอะ แต่ตอนนี้คือ หลักร้อยอะไรเงี้ย และวันนี้เราก็มาถึงคิวของพิซซ่าแล้ว เป็นประสบการณ์หนึ่งในการกินพิซซ่าแบบเยอะมากๆนะคะ เจอบุฟเฟ่เข้าไปนะคะ หนึ่งเก้าเก้า ต่อคน สรุปคือวันนี้เราก็ กินพิซซ่าถาดละหนึ่งร้อยนะคะทุกคน กินแบบจุกๆกันไป <laughs> สี่ถาด สายหัวเลยนะ เราทำได้ยังไงนะทุกคน เราก็ทำกันไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเราทำสำเร็จแล้ว challenge ในชีวิตของเราที่ hardcore มากๆเลยสำหรับเรา เพราะเราไม่เคยกินพิซซ่าเยอะอะไรขนาดนี้มาก่อนนะทุกคน ชิ้นสุดท้ายแล้ว ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ชิ้นนี้ไปนะคะ และในที่สุดเราก็กินหมดจนสำเร็จนะคะ คือนู่น <laughs> อีกหนึ่งชิ้นอยู่ตรงจานนู้นนะคะ คือสำเร็จแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะ